วันที่ หนึ่ง เมษายน นอกจากจะเป็นวันข้าราชการพลเรือนแล้วนะคะ ยังเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ของกรมพลาธิการทหารบกและกระทรวงมหาดไทยด้วยค่ะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย วางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หน้าศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมกล่าวคำสดุดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทย ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระบรมราชโองการ จัดตั้งกระทรวงมหาดไทยขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า และทรงมอบหมายให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นองค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ซึ่งพระองค์ได้ทรงวางรากฐานให้กระทรวงมหาดไทย เป็นหน่วยงานที่มุ่งเน้นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ร่วมงานเนื่องในวันสถาปนากรมพลาธิการทหารบก ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี โดยมีพลโทศิริศักดิ์วรเจริญ เจ้ากรมพลาธิการทหารบกให้การต้อนรับ พร้อมสักการะพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และให้โอวาทข้าราชการในสังกัด ก่อนเยี่ยมชมนิทรรศการประวัติความเป็นมา สำหรับกรมพลาธิการทหารบกมีหน้าที่จัดซื้อสร้างซ่อม เก็บรักษาอาวุธ มีหน่วยขึ้นตรง สี่ หน่วย คือกรมช่างแสง กรมช่างยุทธภัณฑ์ กรมยกระบัตร และกรมโยธาธิการทหารบก